อ๋อ
สวัสดีครับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่ผ่านพ้นภัยรายการของเราได้รับแขกรับเชิญจาก อูพีบิวนะครับ ได้มาเป็นแขกรับเชิญในการประกอบอาหารในค่ำคืนนี้ รสชาติอาหารก็อร่อยอร่อยเหลือเกินนะครับ ได้ลิ้มลองแล้วรสชาติก็ใช้ได้ครับ เป็นอาหารพื้นเมืองที่ เกิดจากการผสมผสานกับเครื่องปรุงที่หลากหลายเหลือเกินนะครับพูดถึงแล้วก็อธิบายได้ด้วยความยากลำบากเหลือเกินนะเครื่องปรุงนะฮะ การจะทำอาหารสักอย่างหนึ่งก็ด้วยความลำบากฮะเพราะว่าเป็นคอนโดนะไม่สามารถที่จะไปโขกไปตำให้กระแทกแดกดันให้มันแรงๆไม่ได้นะฮะมันก็ต้องใช้เครื่องปั่นนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนประกอบอาหารถ้าใครอยากรู้อยากทราบก็ ติดต่อกลับมาหาพวกเราได้เลยนะครับเราจะบอกสูตรไปนะครับ รสชาติอาหารก็ถือว่าโอเคครับวันนี้ก็ ประสบผลสำเร็จฮะอาหาร3อย่างด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับ แฟนๆที่ติดตามรายการของเรานะฮะค่ำคืนนี้สวัสดีครับ